ไปดูกรณีสุดท้ายนะฮะ <coughs> เป็นกรณีที่กรมสอบสวนคดีพิเศษ โดย พันตำรวจตรียุทธนาแพรดำครับรองอธิบดี ของ DSI รักษาราชการในตำแหน่งอธิบดี DSI ก็เป็นการเปิดเผยความคืบหน้าการดำเนินการในคดีพิเศษนะฮะ
ครับ
จะมีอยู่ 3 ส่วน
อ่าฮะ
ส่วนแรกเนี่ยเป็น Stark Corporation
ครับ
ส่วนที่ 2 เป็น More Return
อ่า
ส่วนที่ 3 เป็นหมูเถื่อน
หมูเถื่อน <laughs> นะครับ
อันนี้ก็ถือว่าเป็น
ครับ
3 คดี
อ่า
ที่ DSI เองก็ได้ รับการมอบหมายนะฮะ
ครับ
จากทางนายกรัฐมนตรีเป็นพิเศษด้วยว่าต้องเร่งดำเนินการแก้ไข
อือฮึ อือฮึ
เอาผิด
อือฮึ
นะฮะ ตัวการใหญ่ให้ได้โดยเร็วที่สุด
อ่า ครับ
แต่ก็ถ้าเอาตามที่ประชาชนให้ความสนใจ
อือฮึ
มากที่สุดนะเท่าที่เราก็สแกนดูเนี่ย
ครับ
น่าจะหนีไม่พ้นเรื่องของ STARK
อ่า
ทั้งมูลค่าความเสียหายเอ่ย
ครับ
ทั้งพฤติการเอ่ย
อ่าใช่
นะฮะแล้วก็ตัวละครที่เข้ามาเกี่ยวข้อง
ครับ อืม
คือฝั่งของ More Return เนี่ยมันก็มีตัวละครที่ประชาชนให้ความสนใจอยู่เหมือนกัน
อือฮึ อ่าฮะ
แต่ด้วยมูลค่าความเสียหายและ
ครับ
ผู้เสียหายเนี่ย
อือฮึมา
มันอาจจะอยู่ในวงที่จำกัด
อ่า
มากกว่าตัวของ STARK
อ่าใช่ใช่
เพราะว่าตามที่ท่านยุทธนาให้ข้อมูลมาล่าสุดเนี่ย
ครับ
ผู้เสียหาย STARK นี่ 4,704 ราย
โอ้โห4,700
4,704 ราย
ครับอือฮึ
เทียบกับมอรีเทิร์นนี่นะฮะ
ครับ
มอรีเทิร์นเนี่ย
อือฮึ
ผลกระทบที่เกิดขึ้นมันเกิดขึ้นในวงที่ค่อนข้างจะจำกัดเพราะอย่างมูลค่าความเสียหายเนี่ย
ครับ
ก็อยู่ที่ประมาณสัก800 ล้านบาทเท่านั้น
อือฮึ
เทียบกับ STARK ขณะนี้ 14,778 ล้านบาท
โอ้ก็ประมาณสัก 6-7% ของ STARK เท่านั้นเองนะ นะครับ
โอเคทีนี้ในแง่ของการสรุป
ฮะ ครับ
ผู้ต้องหาตามที่ล่าสุด DSI ได้มีการ ส่งไปที่อัยการเพื่อดำเนินการสั่งฟ้องแล้วนะฮะ
ครับ
ประกอบด้วย1ชนินเย็นสุดใจ
อือหือ
รบกวนพี่สุภชัยอ่านสักหน่อย
ครับ ครับสองก็คือ วรรณรัตน์ตั้งคารวกุลนะครับสามก็คือชินวัตรอัศวะโภคีสี่ศรัทธาจันทรเศรษฐเลิศ ห้ากิตติศักดิ์จิตประเสริฐงามและหกนะครับยศบวร อมฤตนะครับอันนี้คือผู้ต้องหาที่เป็นบุคคลนะ6รายด้วยกัน
ครับ
และก็จะมีที่เป็นนิติบุคคลก็คือ STARK นะครับหรือว่า Stark Corporation นะครับบริษัท Fel Dot International จำกัดไทยแลนด์จำกัดนะครับแล้วก็บริษัทไทยเคเบิลอินเตอร์เนชั่นแนลนะครับแล้วก็บริษัทอดิศรสงขลาแล้วก็เอเชียแปซิฟิกดิลลิ่งแอนด์เอนจิเนียริ่งอันนี้เป็น5นิติบุคคลก็รวมกันแล้วคือ11รายด้วยกันที่มีการส่งไปยังอัยการเพื่อดำเนินการส่งฟ้องต่อไปนั่นเองนะครับ
แล้วก็ตามที่เคยรายงานก่อนหน้านี้กรณีผู้สอบบัญชีของ Deloitte Touche Tohmatsu และชัยยศ
ครับ ครับ
ก็เดี๋ยวคงต้องเรียกมา ทำการสอบสวนเพิ่มเติมนะฮะแล้วก็อาจจะมีการส่งฟ้องแยกตามไป
ครับ ใช่
นะฮะเนื่องจากที่ผ่านมาเนี่ย
อือฮึ
DSI ก็เรียกมาแล้วนะฮะแต่ทางฝั่งของผู้สอบบัญชีเองก็มีใบรับรองแพทย์นะฮะยืนยันอาการทางประสาท
ครับ อือฮึ
ก็ไม่แน่ใจว่าเป็นลักษณะอาการแบบไหน
ครับ
นะแต่ก็คือไม่สามารถที่จะมาให้การ
อ่า
นะฮะกับทาง
ครับ
DSI ได้
ครับ
นะก็เดี๋ยวคงต้องจับตาดูในส่วนนั้นต่อไปแต่ตรงนี้ confirm 11 ราย
อือฮึ
อยู่ที่อัยการแล้ว ก็เตรียมที่จะมีการส่งฟ้องต่อไป
ใช่ ครับ
เดี๋ยววันพรุ่งนี้วันต่อๆไปสิ่งที่เราจะนำมาเสนอนี่นะฮะ
ครับ
จะเป็นเรื่องของเส้นทางทางการเงิน คือเราเนี่ยเคยขุดคุยแคะประเด็นนี้มาละ
อืม อ่ะฮะ
ตั้งแต่ก่อนหน้านี้
ครับ
อดีต CFO ซึ่งก็เป็นหนึ่งในผู้ต้องหาคือคุณศรัทธาจันทรเศรษฐเลิศ
อือฮึ
ก็เคยให้สัมภาษณ์ในรายการแห่งนี้ได้มาอธิบายถึงสายสนกลใน
อ่าอ่า
นะฮะ
ครับ
มาอธิบายถึงพฤติกรรมการดำเนินการในส่วนต่างๆว่าตกแต่งบัญชีมันทำยังไง
อือฮึ อือฮึ
หมุนเงิน
ครับ
สร้างยอดขายปลอมมันทำยังไงคุณศรัทธาเคยมาอธิบายในรายการนี้ไว้
อ่า อ่า
หมดแล้วทั้งหมดนะฮะ
ครับ
แต่เดี๋ยววันพรุ่งนี้เนี่ย
อือฮึ
แล้ววันต่อๆไปเราจะเอาผังที่ DSI
อือฮึ
เขาสรุปเส้นทางทางการเงิน
อืมอืมอืม
และสรุปการได้เสียในตัวหุ้น
อ่า
ของ STARK เนี่ย มาฉายภาพให้ดู
ครับ
มันจะได้เกิดความกระจ่าง
อือฮึ
แล้วก็ให้ดูไว้ เพื่อไม่ให้ท่านทำตามนะ
ให้ดูเป็นตัวอย่าง
แต่ไม่ได้ให้ทำตามนะ
ครับ
ให้ดูไว้เพื่อช่วยกันระแวดระวัง
อืมอืม
เผื่อมันจะมีหุ้นไหนที่มีพฤติการในลักษณะแบบนี้อีกเกิดขึ้น
อืม
ในเร็วๆนี้
อืม
หรือในอนาคต
<laughs>
จะได้มาช่วยกันสอดส่อง
ครับอืมฮะ
นะ โอเคประมาณนี้
ครับ
ในส่วนของ More Return
ครับ
มีล่าสุดก็มีรายงานนะครับมีกลุ่มบุคคล32 ราย
ครับ
ที่ร่วมกันสร้างราคาหรือว่าปริมาณการซื้อขายหลักทรัพย์มอย่างต่อเนื่อง
ครับ
ในลักษณะแบ่งหน้าที่กันทำ
อือหือ
มูลค่าความเสียหาย800 ล้านบาท โดยทางคณะพนักงานสอบสวนคดีพิเศษและพนักงานสอบสวนกองบัญชาการสอบสวนกลางนะฮะ ได้มาปฏิบัติหน้าที่ในกรมสอบสวนคดีพิเศษเพื่อที่จะช่วยเหลือ ในการสืบสวนและสอบสวนคดีพิเศษ โดยเบื้องต้นมีการออกหมายเรียกผู้ต้องหาแล้วจำนวน 29 ราย
ครับ
แล้วก็มีการแจ้งข้อกล่าวหาแก่ผู้ต้องหาแล้วจำนวน 10 ราย
ครับ
โดยอยู่ระหว่างเร่งรัดตรวจสอบเส้นทางการเงิน เพื่อนำมาตรการตามพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการฟอกเงิน นะฮะมาดำเนินการต่อไป
อือหือ
คาดการณ์ว่าภายในเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้า
ครับ
จะสามารถสรุปสำนวนส่งชั้นอัยการได้
อืม
อันนี้ก็อัปเดตนะ
อ่า
แต่ก็ต้องให้เวลา DSI เขาหน่อย
อ่าใช่
เพราะเรื่องมอเนี่ยมันจะมีความสลับซับซ้อนอีกแบบหนึ่ง
ใช่ใช่
STARK เนี่ยเป็นเรื่องของ fraudulent activity คือมีการตกแต่งบัญชีทำธุรกรรมอำพรางถูกไหม
ใช่ใช่
แล้วก็มีการฉ้อฉล
อือฮึ
ทรัพย์สินบริษัทมีการโกง
ครับ
ผู้ถือหุ้นมีการโกงเจ้าหนี้
ใช่
แต่มอเนี่ย
ครับ
หลักๆมันเป็นการไปโกงโบรกเกอร์
อ่ ไปโกงโบรกเกอร์ร่วมกันโกงโบรกเกอร์
ซึ่งในส่วนของโบรกเกอร์ในฐานะนิติบุคคล
ครับ ครับ
ที่เป็นนิติบุคคลเฉพาะทางในตลาดการเงินการลงทุนเนี่ย
ฮะ
มันก็จะมีเรื่องของกฎหมาย
อ่า
ที่มันสลับซับซ้อน
ครับ
มากกว่าปกติทั่วไป
ใช่
แล้วก็ด้วยขั้นตอนกระบวนการ
อืม
ใน operation เนี่ยมันค่อนข้างที่จะซับซ้อนอันนี้เข้าใจได้อาจจะต้องให้เวลาสักนิดหนึ่ง
ใช่ อืม
นะกุมภาพันธ์ปีหน้า DSI ยืนยันว่าสรุปได้แน่นอน
ครับ อ่า
หมูเถื่อนเป็นไงหมูเถื่อนเนี่ย
ครับ ในแง่ของคดีกระบวนการนำเข้าสินค้าประเภทซากสัตว์สุกรนะครับเข้ามาในราชอาณาจักรนะครับโดยมิชอบด้วยกฎหมายเนี่ยDSI ได้แยกดำเนินการเป็น2ช่วงด้วยกันนะครับรวม10คดีนะครับกล่าวคือในช่วงที่1เนี่ยครับคดีพิเศษ เป็นคดีเริ่มต้นนะฮะของ DSI ก็มีผู้ยื่นคำร้องขอให้ DSI สืบสวนเนี่ยเป็นกรณีของนายทุนบริษัทดำเนินพิธีการศุลกากรหรือว่าชิปปิ้งเนี่ยร่วมกันลักลอบนำเข้าสินค้าประเภทเนื้อสัตว์ด้วยการสำแดงเท็จนะครับเพื่อหลีกเลี่ยงอากรซึ่งอาจจะมีเจ้าหน้าที่รัฐเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยกรณีตรวจพบตู้สินค้าสุกรแช่แข็งตกค้างเนี่ยที่ท่าเรือแหลมฉบังเนี่ยจำนวน161ตู้หนักประมาณ 4.5 ล้านกิโลกรัมนะครับก็ทาง กรมสอบสวนคดีพิเศษก็จะมีการแจ้งข้อหา ไปแล้วนะครับ2คนด้วยกันอันนี้ในแง่ของช่วงหนึ่งนะช่วงที่แรกช่วงที่1ของคดีนี้นะครับช่วงที่2ก็เป็นการดำเนินคดีกับเอกชนที่เป็นบริษัทที่ปรากฏหลักฐานว่านำเข้าสินค้าประเภทซากสัตว์ประเภทสุกรเนี่ยนะครับเข้ามาในราชอาณาจักรนะครับโดยมิชอบด้วยกฎหมายจำนวน9บริษัทด้วยกันก็ประกอบด้วยคดีพิเศษที่ 101-109/2566 นะครับซึ่งก็มีการสืบสวนต่อเนื่องในทุกคดีก็พบว่าหลักฐานน่าเชื่อว่ามีการลักลอบนำเข้าซากสุกรอีกจำนวน 2,385 ตู้หรือประมาณ 59,000 ตันด้วยกันนะครับอัน
59,625 ตัน
นะครับ
อีก 2,385 ตู้
ครับ
อันนี้ที่ทาง DSI
อือหือ
ก็มีการ
ครับ
<coughs> คาดการณ์นะฮะโดยดูจากพยานหลักฐานหรือว่าข้อมูลที่มีอยู่ณขณะนี้
ครับ
ก็ถือว่าตัวเลขใกล้เคียงกับที่เราเคยนำเสนอ
อ่า
คือเรานำเสนอว่าจับไปแล้ว161ตู้
ใช่
แต่ยังเหลืออีก 3,839 ตู้
อืมครับ
นะของ DSI เนี่ยบอกว่า 2,385 นะฮะ
ครับ ครับ
ก็เดี๋ยวดูว่ามันจะมีออกมาเพิ่มเติมหรือเปล่าเพราะตรงนี้มันก็มีหลักการคำนวณ
อือหือ ครับ
มาจากการคาดการณ์อีกนั่นแหละว่ามันมีปริมาณหมูเถื่อนเข้ามาในประเทศไทยเท่าไหร่
อืมครับ
นะฮะ แล้วซึ่งเราก็ไปเอาน้ำหนักที่สามารถบรรทุกได้ต่อตู้คอนเทนเนอร์โดยเฉลี่ย
อ่าฮะ
มาหารออกมา
ครับ
งั้นเราก็เลยมองว่ามันน่าจะมีอย่างน้อยๆประมาณสัก 4,000 ตู้ นะ
นะครับ
นี่ก็เป็นความคืบหน้าล่าสุดนะฮะ
ครับ
การสรุป สถานการณ์โดยกรมสอบสวนคดีพิเศษ